โรมิโอระดับ 5 เช่นเดียวกัน ภารกิจที่เหลือเป็นไปด้วยความราบรื่น QAU ครับ 73 เรียนเชิญสมาชิกท่านต่อไปท่านที่สองเรียนเชิญครับต่อ
มาแค่เนี้ย
ได้แล้วหนึ่ง ได้แล้วหนึ่ง
ไปอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
Echo
เดี๋ยวจะมาช่วยต่อ
Echo Echo Two Five Charlie Tango Yankee แล้วสิสถานีที่สอง
ไม่แต่เย็นให้เขาก่อนผมไม่ยาก ผมได้แล้วหนึ่งนะผมได้หนึ่งนะ
ขอเรียนเชิญสถานีต่อไปครับสถานีที่สองครับที่จะร่วมทดสอบสัญญาณกับ Echo Two Zero Alpha Lima ครับเรียนเชิญครับ
Echo Two Four Oscar Quebec Golf Echo Two Four Oscar Quebec Golf สถานี mobile ครับ QTH บกสะเก็ด
เรียนเชิญเรียนเชิญ
ยังไงต่อ
เรียนเชิญ
อ่าเรียนเชิญ Echo Two Four นะครับ Oscar
คิวบิกก๊อป
Quebec Golf นะครับ สถานีรถยนต์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับสถานียนต์ครับ QTH บกสะเก็ดครับผมรับ Echo Two Zero Alpha Lima และ QK ระดับห้าครับ ภารกิจที่เหลือเป็นไปพันมือครับ QU เจ็ดสิบสาม
ครับทาง Echo Two Zero Alpha Lima นะครับ รับสถานี Echo Two Four Oscar Quebec Golf ระดับ 5 full scale เช่นกันครับ ภารกิจที่เหลือเป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับ 73 ครับ